สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Podcast นะครับประจำสัปดาห์เนาะนะครับในวันนี้ครับผมจริงๆมันเกิดจากคำถามของน้องคนหนึ่งขึ้นมาแล้วเราก็สะดุดเรื่องนี้นะครับแล้วก็อัดคลิปเลยนะครับนะเราก็เลยรวบรวมเรื่องราวแล้วก็อัดคลิปเลยนะครับนะก็จะเรียกว่าวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ในการเล่นการ์ดต่างๆนะครับของตีว่าเป็นของ Vanguard ที่แอตโตเคยใช้ละกันนะครับเราเขียนว่ากลยุทธ์เฉยๆนะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่เล่นมาเองนะนะครับแล้วเราก็มาเล่าให้น้องๆฟังกันต่อนะครับใครมีประสบการณ์ร่วมเคยโดนแบบไหนเคยใช้แบบไหนอ่ะพิมพ์คุยกันในคอมเมนต์หรือพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับนะต้องบอกกันก่อนเลยนะครับนะเกริ่นกันก่อนเลยว่ากลยุทธ์บางกลยุทธ์อาจจะเป็นสีเทานิดๆนะครับผมนะมันอาจจะไม่ได้โปร่งใสเสมอไปนะครับนะในการเล่นนะครับเพราะว่า อะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมกลยุทธ์หรือว่าเทคนิคหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆที่ทุกคนจะเรียกกันนะครับนะแล้วแต่จะเรียกกันเลยมันก็คือกลยุทธ์นั่นแหละนะครับการเล่นการ์ดเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ในแต่ละการ์ดเนี่ย อ่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ใกล้เคียงกันแล้วก็จะมีต่างกันออกไปตาม mechanic ของแต่ละการ์ดหรือว่าลูกเล่นของแต่ละการ์ดนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแอตโตเล่น Vanguard มาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นซีซั่นที่สองนะครับก็ แข่งมาเรื่อยๆเลยแหละนะครับนะจนถึงปัจจุบันนี้ก็เลิกแข่งไปแล้วแต่ถือว่ายังเล่นมาตลอดยังอยู่ในวงการเล่น Vanguard มาตลอดเรื่อยๆนะครับซึ่ง มันก็ยาวนานไม่น่าต่ำกว่า สี่ถึงห้า ปีนะครับในการแข่งแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อชัยชนะวงเล็บว่าเพื่อชัยชนะเราจำเป็นที่จะต้องมีกลยุทธ์หรือว่าการทำอะไรต่างๆนะครับนะที่มัน ไว้ดึงเชงศัตรูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือว่าไว้ทำให้ศัตรู เล่นยากขึ้นนะครับหรือทำให้คู่แข่งเล่นยากขึ้นจะเรียกว่าศัตรูได้ถึงต้องเรียกว่าคู่แข่งเนาะทำให้คู่แข่งเล่นยากขึ้นนะครับนะเพื่อความได้เปรียบของเราในการเล่นการ์ดนะครับผมนะในการแข่งขันในแมตช์นั้นๆนะครับขอรวบรวมมานะครับนะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรื่องโดยประมาณนะครับนะในยุคแรกครับในช่วงซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองต้องยอมรับว่า Vanguard นั้นในเรื่องของกลยุทธ์มีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะจริงๆนะครับนะวิธีมีกลยุทธ์อ่าเล็กๆน้อยๆที่ใช้ในช่วงนั้นก็มีแค่เรื่องเดียวที่ใช้กันเลยนั่นคือเรื่องของการกัก dam จริงๆจะใช้กันมาตั้งแต่ทุกยุคทุกสมัยนะครับนะในการกัก dam ครับในช่วงซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยอาจจะเห็นผลแต่ไม่ได้เห็นผลมากในระดับหนึ่งนะครับนะ damage คือการที่ผู้เล่นโดน การที่ Vanguard ผู้เล่นโดนฝั่งตรงข้ามโจมตีมาเพื่อรับ แล้วก็มันสามารถใช้การคว่ำนะครับหรือว่า Counter Blast เนี่ยเพื่อเป็นค่า cost ของมันได้ เท่ากับว่าใน damage เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณมากที่สุดคือ ห้า ใบ มีทั้งหมด ห้า ใบเป็น Counter Blast ถ้ามีอะไรที่ทำให้มันหงายขึ้นมาได้ มันก็จะสามารถกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะครับนะในการกัก dam เนี่ยในช่วงของซีซั่นแรกๆเนี่ยจะเป็นการกักเพื่อไม่ให้เขาใช้ skill ได้นะครับ อย่างเช่นอ่าขอยกตัวอย่างอย่าง Royal Paladin อาจจะทำให้เขาใช้ Alfred ไม่ได้นะครับ เรียกพวกไม่ได้ หรือไม่สามารถให้ Blaster Blade นะครับลงมาแล้วยิงได้ หรืออย่างคางเอโร่นะครับกัก dam เพื่อไม่ให้เขามี dam พอที่ลงมาและ Berserk จะทำการ retire rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่าได้ หรือไม่สามารถให้ ดี เอ็น นะครับ ลุกได้นั่นเอง อันนี้คือการกัก dam นะ โดยเทคนิคเนี้ย จะเป็นเทคนิค basic เลยของ การเล่น Vanguard นะครับ โดยการใช้หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณว่าหยุดตีนะครับ หยุดตีเมื่อถึงแบบว่าเฮ้ยเขาถึง dam นี้หยุดก่อน หรืออีกวิธีการหนึ่งก็คือลงไปแล้วโจมตีไปที่ rear guard แทนที่จะโจมตีไปที่ Vanguard นะครับทำให้ rear guard ตายอย่างเดียวแต่ว่าไม่โดน van นั่นเองนะครับ โดยการกัก dam เนี่ยก็จะมีมาทุกยุคทุกสมัยครับ จนถึงการกัก dam ที่ค่อนข้างจะรุนแรงและมีผลต่อการเล่นจริงๆนะครับ นั่นคือในช่วงของซีซั่นที่ สาม หรือว่า Ring Joker นะครับ ด้วยซีซั่นนี้มันมีลูกเล่นที่เรียกว่าอ่า Break Ride นะครับ ซึ่งเป็น skill Limit Break ที่ต้องมีตัว ride ทับนะครับพอมันเป็น skill อย่างนี้ปุ๊บ มันก็ทำให้เกิดการที่ว่าเฮ้ยถ้าเขามีสี่ dam เขาสามารถ break ride ได้เนี่ย skill มันจะเกิดพลังเขาจะบวกหมื่นอีก มันจะทำให้มีการโจมตีอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยาก มันก็เลยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย รู้แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ขึ้น เขาก็จะเลือกเลือกที่จะไม่โจมตีต่อหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้มันขึ้นสี่ dam นะครับนะหรือเขาอาจจะต้องรอฝั่งเขาเป็นฝั่งได้เปรียบก่อนก็ตามนะครับ เพื่อจะขึ้นนะครับขึ้นในการ break ride ก่อนนะครับนะซึ่งแน่นอนครับ ด้วยรูปแบบของ skill Limit Break หรือว่า Ultimate Break เนี่ยมันเป็น skill ที่ต้องเฉียดตายก่อนแล้วใช้ skill ได้นะครับทำให้มันก็มีความเสี่ยงในการเล่นในยุคนั้นพอสมควร แต่เรื่องการกัก dam หลักๆที่มีผลเลยเนี่ยก็คือในช่วงของภาค สาม จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีการกัก dam กันอยู่เพื่อไม่ให้ skill บางอย่างใช้งานได้นะครับนะยังเป็นเทคนิคตั้งแต่ภาคแรกยันปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในเรื่องนี้กันอยู่นะครับอ่ะ เรื่องต่อมานะครับผมเรื่องต่อมาจะอันนี้จะเกิดขึ้นในตั้งแต่ภาคสามเนี่ยเป็นต้นมานะครับนะแล้วก็จะเกิดขึ้นในประมาณกลางกลางภาคด้วยนะครับนะนั่นคือการล็อกเป็นตัว V เทคนิคนะครับหรือกลยุทธ์การล็อกเป็นตัว V เนี่ยมันจะมี clan เดียวเท่านั้นแหละที่ทำอย่างนี้ได้นั่นคือ Ring Joker นะครับนะการล็อกเป็นตัว V ถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งของผู้เล่น Ring Joker ที่ใช้ได้ผลได้ดีมากๆครับผมถามว่าดียังไง เพราะว่าเราจะจัดเราจะต้องตัดตัวตีข้างหน้าเขาเหลือแค่ van ตัวเดียวเลย และก็หลัง van จะถูกตัด boost ไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับนะและตัวที่อยู่ข้างหลัง rear เนี่ยอีกสองตัวถือว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับมันเป็นช่องแบบว่าถ้ามีตัวอยู่แล้วก็คือแบบไม่มีประโยชน์เลย หรือว่าเขาจะ call ทับเพื่อเอา skill อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าการล็อกเป็นตัว V เนี่ยเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ คนเล่น Vanguard หรือเล่น Link Joker เนี่ยตั้งแต่ยุคแรกยุคแรกอ่ะยุคแรกที่มันออกอาจจะใช้ไม่ได้นะเพราะเนบิวล่ามันล็อกได้แต่แถวหลังในยุคที่เคลออสออกเนี่ยโอ้โหการล็อกเป็นตัว V เป็นอะไรที่หนักหนามากครับนะจากการ break ride ของมันก็ล็อกไปสองตัวแล้วแล้วก็เคออสล็อกอีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้ามันพูดอย่างเงี้ยปุ๊บเราจะเห็นภาพแล้วว่ามันเก่งเพราะว่าการ break ride มันก็จะไปกับข้อเมื่อกี้คือมีเรื่องของการกัก dam ขึ้นมานะครับซึ่งทำให้มันตรงเนี้ยมันไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมนะเขาอาจจะไปฟาร์มมือเพื่อหาพี่จงพีจีอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะก็ตรงเนี้ยจะเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับนะแต่ว่าการล็อกเป็นตัว V เนี่ยเป็นจุดเด่นหนึ่งของ Link Joker เลยนะครับคนเล่นหลายๆคนจะศึกษา วิธีการที่จะทำยังไงให้เขาลงมาบีบ มันจะต้องเป็นการกดดันหรือบีบให้เขาเนี่ยลง rear มาในช่องฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะตีเราอยู่แล้วเราก็ทำการล็อกนะครับแล้วก็ยังเมื่อก่อนยังมีอย่างพวกโฟตอนพวกอะไรเงี้ยที่ทำให้มันล็อกต่อไปได้นะครับอ่ะขออภัยไม่โฟตอนพาราเดียมนะครับมีพาราเดียมอย่างเงี้ยทำให้มันถูกล็อกทิ้งไว้อยู่ตรงนั้นทำให้ช่องมันเน่าไปเลยนะครับนะหัวเรื่องต่อมาวิธีการต่อมานะครับวิธีการนี้ก็จริงๆมาตั้งแต่มาตั้งแต่เรื่องการกัก dam นี่แหละแล้วก็ มันเป็นหัวข้อแยกออกมาเพราะว่ามันมีผล กับการเล่นนะครับนั่นคือการหยุดตี และการจบ turn ทันทีนะครับซึ่งเทคนิคเนี้ยที่ต้องแยกออกมาเพราะว่า มันมีผลต่อจำนวนการ์ดในกองนะครับนะการหยุดตีหรือจบ turn ทันทีเนี่ยนะครับจริงๆมันก็เป็นเหตุผลแรกคือมาจากเรื่องของการกัก damage นั่นแหละนะครับการกัก damage เขาเราก็ต้องหยุดตีอยู่แล้วเพื่อประกาศจบ turn เลยนะครับนะหรือและเราก็เลยซอยหัวข้อย่อยว่าหรือในเรื่องของการจบ turn ทันทีเนี่ยเพราะว่าในการเล่น Vanguard ครับวิธีการแพ้อย่างหนึ่งที่หลายๆคนเคยเจอนั่นคือการ์ดหมดกองหรือว่า deck out เวลา Vanguard deck out เนี่ยเวลาเราเจอพื้นโต๊ะปุ๊บเราถือว่าแพ้ทันทีนะครับนะเราจะไม่สามารถเล่นต่อได้ทันทีถึงจะเป็น turn ที่เรารู้สึกว่าเราเช็คแล้วเราจะชนะก็ตามแต่ว่าถ้าเราเห็นพื้นโต๊ะปุ๊บถือว่าเราแพ้ทันทีนะครับทำให้การเข้ามาเล่นเนี่ยเวลา Vanguard โจมตีมันจะเป็น twin drive ใช่ไหมอ่ะยุคแรกเป็น twin drive อ่ะเป็น triple drive อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นสี่ drive อะไรก็ตามในการเล่นเนี่ย มันต้องดูว่าพอเข้า turn เราปุ๊บ และการ์ดจำนวนในกองเราอ่ะพอที่จะ twin drive หรือเปล่าถ้ามันพอก็จบแต่ถ้ามันไม่พออย่างเงี้ยถ้าเราเล่นฝืนเล่นไปมันก็จะถือว่า deck out ตายนะครับนะก็จะมีในช็อตบางช็อตนะแต่ยุคหลังๆนี่น่าจะไม่ถึงเพราะเกมมันค่อนข้างเร็วขึ้นก็คือการนับกองเล่นกันเลยนะครับใครมีการ์ดที่ดีดกลับเข้ากองได้ยุค Legion อาจจะเห็นบ่อยนะครับก็คือประกาศเข้า turn จั่วเอา rear ตีจบนะครับนะ Vanguard จะไม่โจมตีเลยหรือว่าเข้า turn จั่วแล้วจบเลยก็มีนะครับเพื่อเป็นการ ทำให้กองเราให้ดูกันว่ากองใครจะหมดก่อนยิ่งฝั่งตรงข้ามเหลือกองน้อยกว่าเราเนี่ยแล้วเขาปิดเราไม่ได้แล้วเขาฝืนตีเข้ามาอย่างเงี้ยก็นับกองกันได้เลยว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะครับนะแล้วก็มันจะมีมายืดเอาตอนยุค Legion นิดนึงที่ว่ามันสามารถ ride แล้วก็ Legion เก็บของได้ ride แล้วก็ Legion เก็บของได้นะครับมันก็จะสามารถ loop ได้นิดหน่อยแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าวิธีการเนี้ย มันเป็นวิธีการหนึ่งที่ไว้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับผู้เล่นจริงๆนะใครที่ ไม่ได้แข่งบ่อยๆ หรือว่าไม่ได้อยู่ในภาวะตึงเครียดมากๆ พวกเทคนิคเนี้ยนะครับเข้าและจบ turn ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เขาปกติเขาจะเล่นกันปกตินะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เป็นกลยุทธ์ที่เอาไว้ในเรื่องของการแข่งขันจริงๆนะครับ เรื่องต่อมาครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงของภาค Legion ขึ้นไปนะครับ จะเห็นเรื่องนี้นั่นคือการกักเกรดนะครับ จริงๆมันเป็นปัญหาเรื้อรังมาตั้งแต่ภาค Legion แล้วแหละนะครับเนี่ยมาบอกว่าเข้า G แล้วเป็นปัญหาเรื้อรังเลยนะครับ เพราะว่าการ Legion หรือการ stride ก็ดีนะครับ มันจะเกิดต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามและฝั่งเราเป็นเกรดสามทั้งคู่นะครับ เท่ากับว่าคนเล่นคนแรกถ้าเขาขึ้นเกรดสามก่อน เขาจะไม่สามารถ Legion หรือว่า stride ได้ใน turn นั้น แต่พอคนที่เล่นเป็นคนหลังมันจะสามารถ stride หรือว่า Legion ได้ก่อน อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าคนอยากเล่นคนแรกเขาอยาก stride ก่อนนะครับเขาก็เลยยอมสกูอยู่ที่ตัวเองเป็นเกรดสองสักสอง turn อย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ยุค Legion เลยเพราะอย่างที่บอกเทค Legion มันเป็นเหมือนกัน พอเป็นเหมือนกันอย่างนี้ปุ๊บมันก็ลากยาวมาในยุคของ วี อาร์ G พอยากมาในยุคของ G ปุ๊บนะครับนะมันก็ถือว่าเป็นเทคนิคหรือกลยุทธ์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าหงุดหงิดกับฝั่งตรงข้ามมากๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเล่นยากสองเล่นลำบาก และยิ่งบาง clan ออกตัวมานะครับนะถ้านับลายหัวเลยอย่าง Jewel Knight นะครับผมอ่า Jewel Knight ยุคหนึ่งอ่ะนะครับอ่าในส่วนของ Neo นะครับยุคหนึ่งก็ทำได้ หรือในส่วนของ Granblue เจ็ดคาบสมุทรก็ทำได้ พวกเนี้ยที่เป็น deck ที่ถูกออกแบบมาเพื่อไม่ให้เล่นเกรดสามเลย ให้มันเล่นกับ Legion อ่าแบบอ่าขออภัยให้มันเล่นแบบกักเกรดเป็นหลักเลยอย่างเงี้ยนะครับนะก็คือจะอย่างที่พีที่สุดคือคือเจ็ดคาบสมุทรเนาะนะครับตอนที่ยังไม่โดนแบนอะไรเลยคือมันออกแบบมาให้แบบแบนเป็นเกรดหนึ่งนะครับนะถึงในการ์ดปกติเนี่ยเขาจะออกตัว C บีที่เป็นตัวแก้ในการกักเกรดมาแล้วแต่ว่าเขาบอกว่า van ฝั่งตรงข้ามต้องเป็นเกรดสองแต่ในส่วนของแกรนบูเนี่ย van ฝั่งตรงข้ามมันเป็นเกรดหนึ่งไงมันก็เลยใช้ไม่ได้นะครับคนที่เล่นอ่าเจ็ดคาบสมุทร van มันจะยืนเป็นเกรดหนึ่งตลอดอย่างเงี้ยมันก็เลยใช้ไม่ได้ พอใช้ไม่ได้ก็สร้างความน่ารำคาญหรือทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้หนักๆเลยนะครับนะก็ต้องบอกว่าการกักเกรดเนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งที่เพิ่งเกิดนะครับน่าจะเกิดหลังๆเลยนะครับน่าจะเกิดหลังๆเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมาเกิดเอาได้จริงๆตอนภาค Legend ภาค Legend ก็ยังไม่ค่อยมีคนใช้กันหนาขนาดนั้น มันจะมาอ่าใช้กันเป็นหลักเป็นล่ำเป็นสันจริงๆ ก็คือตอนที่มันเป็นภาค G นี่แหละนะครับและมี deck ที่มันสามารถเล่นในช่วงกักเกรดได้ มันต้องบอกก่อนว่าการกักเกรดมันเป็นเรื่องที่เราต้องการเอาชนะจริงๆนะครับนะสำหรับ deck ที่ออกแบบเพื่อเพื่อการกักเกรดด้วยคือเราต้องการเอาชนะเขามากๆจริงๆมันเหมาะสมกับการที่เป็น deck แข่งเพื่อเราจะคว้าชัยชนะ แต่บางทีกับไอ deck ที่มันกักเกรดจ๋าๆอย่างเงี้ยอย่างพวกอ่าแกรนบูเจ็ดน้ำหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับการไปเล่นกับเพื่อนเท่าไหร่นะครับพาเพื่อนกันหงุดหงิดหัวเสียเปล่าๆเนาะเพื่อนจะไม่คบเอาซะเปล่าๆนะครับนะโอเค มาอีกสองเรื่องครับสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องอ่าเรื่องต่อมาก็สำหรับกลยุทธ์หรือเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของการเล่นนอก turn นะครับซึ่ง จริงๆอ่ะจะบอกว่าการเล่นนอก turn อ่ะมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะ มันมีการเกิดขึ้นมา ต้องนานแล้วแหละนะครับเพราะเนื่องด้วย skill ต่างๆในตัวการ์ดอ่ะมัน ทำให้เกิดทำให้เกิดเฉยๆนะครับนะแต่ว่ามันไม่ได้เล่นได้จริงจังเหมือนยุคปัจจุบันนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยการเล่นนอก turn ที่มีเห็นเล่นๆกันก็จะมีในส่วนของอ่า คางเงนารุอ่าเล่นได้แกรนบูเล่นได้อ่าลิงน่าจะเล่นได้ถ้าจำไม่ผิดนะครับนะอะไรอย่างเงี้ยพวกพวกนี้จะเป็นการจับนอก turn คือมันจะมีทั้ง skill ยิง skill call skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะนีโออะไรอย่างเงี้ยก็มี skill จับ call หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้พวก skill การเล่นนอก turn เนี่ยทำให้เราไปสิงอยู่ turn ฝั่งตรงข้ามในแป๊บหนึ่งแล้วก็เล่นอ่า call ตัวนู้นเพิ่มตัวนี้ลงตัวนู้นมายิงใช้ skill ตัวนี้ยิงตัดกำลังเขาอะไรอย่างงี้ blah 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 ว่าไป นะครับไอ้พวก skill นอก turn เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเลยเนี่ยครั้งแรกที่เคยเกิด skill นอก turn เลยมันจะอยู่ในช่วงของ season ที่สามนะครับอันนี้จำผิดก็ขออภัยถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ใช้คำว่าจำไม่ผิดการเล่นนอก turn ครั้งแรกเกิดจาก deck เวลาเราไปเล่นแล้วไปเจอ deck ของซิลดากอนหรือว่า มังกรผนึกของคางเงโร่เนี่ย ยิงแล้วให้เราเปิดการ์ดสี่ใบจาก top deck call เกรดสอง หนึ่งใบในช่วงนั้นเนี่ยใครที่เล่นอย่างรอยัลหรือคางเงโร่เองก็ดีหรือว่านารุก็ดีไปเปิดเจอตัวยิงนะครับลงมานะครับมันก็สามารถลงมาถ้ามีคอร์สพอมันก็ยิงสวนเข้าไปได้เลยหรือไปเปิดอย่างรอยอนอย่างเงี้ยเปิดลงมาปุ๊บเจอตัวที่มันสามารถเปิด call เพื่อนได้เงี้ยถ้าเขามีคอร์สพอมันก็สามารถเล่นได้นะครับนะแต่ว่ามันก็จะเป็นการเล่นได้นิดๆหน่อยๆก็คือ call เพื่อนเพิ่มแค่นั้นเองแต่ว่ามายุคหลังพอเข้า G ตอนนี้ G การ์ดมีอะไรแล้วอย่างเงี้ยการเล่นนอก turn ก็กลายเป็นการเผาอย่างเห็นได้ชัดเลยคือตัดเกมทิ้งไปเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันก็เล่นได้แค่นิดเดียวอย่างที่บอกแต่ว่าพอถึงตอนนี้มันเล่นได้หนักหนาสาหัสกันแบบพอสมควรนะครับแล้วก็อย่างคางเงโร่เนี่ยมันก็จะมีตัวมังกรเห็นเผาปุ๊บคว่ำสองเผาตามหรืออะไรเงี้ยเขาก็มา combo กับ G guard แล้วก็มี stand combo ปุ๊บเผาปุ๊บนอก turn ยืนหมื่นหรืออะไรอย่างงี้ของเกียร์ก็มีนะเมื่อกี้ลืมบอกเกียร์ไปอย่างเกียร์ถูกเตะมีตัวถูกฝั่งข้ามถูกเตะกับใต้กองนะครับเอา stand แมวกับ van บวกหมื่นอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยมันเป็นการเล่นนอก turn นะครับซึ่งเรียบนี่อ่าต้องบอกว่ามันเป็นเทคนิคหรือเป็นกลยุทธ์ที่เราต้องชินกับมันพอสมควรว่าเราควรจะใช้เทคนิคพวกนี้ตอนไหนหรืออะไรยังไงนะครับนั้นในยุคแรกอย่างที่บอกไปคือซีซั่นสามมันอาจจะกะเกณฑ์ไม่ได้แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยคือมันสามารถ control ได้แล้วว่าปาจิกาดนารุอ่าเผาตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับตัดเกมปาจิกาดคังเงโร่เผาตรงนี้ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นว่ากันไปนะครับอันนี้คือไอ้นี่เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องสุดท้ายนี่ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องสีเทา พอสมควรซึ่งจริงๆในหลายๆการ์ด จริงๆก็บอกว่าทุกการ์ดก็ได้ไม่ต้องบอกว่าหลายๆการ์ดหรอกมันจะมีเรื่องนี้อยู่แล้วแต่การ์ดไทยแวนการ์ดไทยมันมีกฎ ไปแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเอามาทีแรกมันก็การเอา deck ออกมาจากกล่องทีแรกมันก็มีผลถ้าสำหรับสำหรับผู้แข่งที่ไม่ยอมจับการ์ดฝั่งตรงข้ามเลยนั่นคือเรื่องของการเรียงการ์ด การเรียงการ์ดอันนี้พูดเป็นความรู้นะ การเรียงการ์ดเขาเรียงการ์ดได้มันไม่ผิดถ้ามันไม่มีกฎ ในการ์ดอื่นๆนะ ในการ์ดอื่นๆถามว่าทำไมถึงไม่ผิดมันไม่มีกฎเพราะว่าสุดท้ายอ่ะเราเรียงมายังไงอ่ะเราก็ต้องให้ฝั่งตรงข้าม shuffle อยู่ดีเราต้องให้ฝั่งตรงข้ามสับ deck อยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการสับธรรมดาหรือ ดี ซี ไอ เนี่ยฝั่งตรงข้ามมีสิทธิ์ที่จะทำได้อาจอาจจะไม่ให้ช็อตกันเพราะอาจจะกลัวซองแตกอะไรก็ว่าไปนะครับแต่การเรียงการ์ดเนี่ย ในก่อนหน้านี้ ในช่วงแต่ซีซั่นสองจนเข้าซีซั่นสามนะครับซีซั่นแรกต้องเรียกว่าตั้งแต่ซีซั่นแรกเรียกต้องแบบการ์ดที่เป็นการ์ดอื่นเลยกันการ์ดยูกิหรือการ์ดอะไรเงี้ยจะมีการเรียง combo อยู่แล้วนะครับซึ่ง การเรียง combo เนี่ย ถามว่าเฮ้ยเนี่ยพี่มันก็ดูจะดูโกงอะไรอย่างงี้มันก็มีวิธีการแก้ง่ายๆครับคือก่อนเล่นเขาจะให้ฝั่งตรงข้ามสับอยู่แล้วเราก็ไป ดี ซี ไอ ให้มันเละๆก็พอ นะครับมันก็จบแล้วแล้วก็ตัดการ์ดเขาอะไรมันก็จบแล้วนะครับนะแต่ว่าการเรียงเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติของการเล่น มันเป็นเรื่องปกติของการเล่นนะครับนะเพราะว่าในการ์ดอื่นๆมันไม่ได้มีกฎเรื่องการเรียงแล้วก็เราต้องไอ้นี่ไว้และในยุคนึงแวนการ์ดเคยไม่ไม่มีกฎเหมือนกันเคยไม่มีกฎเขาก็จะเรียงแข่งกันถามว่าเรียงเอาอะไรพี่เออหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเรียงเอาอะไรเขาเรียงให้ในยุคแรกอ่ะคือเขาเรียงให้ง่ายๆโง่ๆเลยคือเขาเรียงไม่เอาสกรู นะครับนะเพราะว่าในยุคแรกอ่ะมัน assist ไม่ได้ G assist ไม่ได้ มันก็เรียงกันสกรูอย่างนั้นแต่ว่าถามว่ามันมีผลต่อการเล่นไหมมีถ้าฝั่งตรงเราให้ฝั่งตรงข้ามไปแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ยอม ดี ซี ไอ อ่ะแค่สับการ์ดเราเฉยๆหรือว่าตัดการ์ดเราเฉยๆอ่ะนะครับมันก็จะพอคาดเดาได้ใช้คำว่าพอจะนะมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คิดแบบเป๊ะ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 แต่ว่ามันอาจจะมีการคาดการณ์ได้ว่าเฮ้ยใบต่อไปจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับจริงๆตั้งแต่เล่น Summoner ก็เห็นคนเรียงมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะครับเรียงเอา combo นะครับนะแต่พอ ช่วงเวลาผ่านไปแวนการ์ดไทยเขาก็ไม่ให้นะครับนะแต่มันก็เลยเป็นเรื่องสีเทาพอสมควรแต่ แอตโตค่อนข้างมั่นใจว่าในแมตช์แรกที่เราเจออาจจะโดนการ อาจจะมีคนที่มีการเรียงการ์ดมาจากบ้าน เพราะว่าเราไม่เห็นเขา ตรงนั้นแค่เขาสับเฉยๆวิธีการแก้แก้ง่ายๆก็คือ ดี ซี ไอ มันซะเวลาก่อนแข่งนะครับก็คือเอาการ์ดมาเรียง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 ใหม่นับจำนวนการ์ดเขาได้ด้วยนะครับค่อนข้างที่ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่า เวลาเขาหยิบออกมามันไม่รู้ว่าอยู่ในสภาวะที่เขาเรียงหรือไม่เรียงไงเพราะเราไม่สามารถไปขอดูการ์ดเขาก่อนแข่งได้นะครับนะเราก็เลยใช้การตัดปัญหาเรื่องนี้คิดว่าทุกคนอ่ะเป็นที่คิดว่าทุกคนทำซะหมดก็ได้นะครับเพราะว่าแมตช์แรกเนี่ยค่อนข้างอันตรายพอสมควรในการจะจะโดนการเรียงการ์ดเวลาจะไปแข่งเนี่ยนะครับเขาหยิบการ์ดออกมาจากกล่องเลยเงี้ยโอ้โหมันเขามาเดินเข้ามาแล้วเข้าสนามแข่งมาเลยมันไม่ได้มีการตรวจสอบหรืออะไรเลยนะครับนะโอเค ประมาณนี้ครับผมประมาณหกเรื่องเนาะนะครับนะก็เป็นในเรื่องของเชิงกลยุทธ์หรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆที่มันเคยมีในการแข่งขันที่แอตโตเจอมาทั้งหมดนะครับนะแม้กระทั่งเรื่องการเรียงการ์ดก็มีนะครับนะแล้วก็ทุกอย่างเคยทำมาเองหมดแล้วหรือว่าอะไรต่างๆก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกักแดมเข้า turn หยุด ประกาศจบ turn ทันทีเมื่อเข้าอย่างเงี้ยนะครับตอนไปเล่นกับ ซี ซี Project กับ เอส พี Dada เมื่อก่อน แอตโตที่เป็นคลิปของแอตโตไปเล่นเขาไม่รู้ว่าลงช่องไหนแหละแอตโตก็เคยทำท่านี้ใส่เขาเหมือนกันการล็อกเป็นตัว V น่าจะเห็น พี วี ไอ พี ทำบ่อยนะครับเมื่อก่อนนะครับการกักเกตก็พอจะมีบ้างในช่องเราแต่จริงๆละแต่จริงๆต้องบอกก่อนนะว่าช่องเราจะคุยกันเวลาตอนเล่นคลิป battle ว่า ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องกักเกตเล่นให้มันดูให้เล่นให้มันปกติให้มันสนุกก็พอไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับนะไม่ได้อยากหวังเอาชนะกันขนาดนั้นนะครับนะหรือว่าการเล่นนอก turn จะเห็นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของยุคนี้ยิ่งแอตโตเล่นนารุก็จะเห็นแอตโตใช้จีการ์ดมายิงมาเผาบ่อยๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ Podcast วันนี้ประมาณนี้ละกันนะชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะนะครับคลิปใหม่มาลงทุกวันตอนห้าโมงเย็นจะรู้เลยนะครับนะแล้วก็ใครอยากสนับสนุนเรานะครับเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากแฟนเพจนะครับ VFT by TRAP Channel แล้วก็ ร้านของเรา TRAP Shop ครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ TRAP Member ของเราในสัปดาห์นี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูนะครับผมคุณซากูลาซาอินะครับผมนะคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายนะครับคุณจิรายุนะครับคุณจามิกรนะครับผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนพวกเราขอบคุณมากครับ